หลับตาเบาๆ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็ หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ อย่างสบายสบาย แล้วก็ค่อยๆตรึกระลึกนึกถึง ดวงใส ดวงแก้วใสใส ใส เหมือนกับเพชร ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิ ไม่มีขีดข่วนคล้ายกับขนแมว ใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัว ขนาดเท่าที่ ใจเราปรารถนา หรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง ค่อยๆประคองใจให้นิ่งๆ หยุดนิ่งๆ ฝึกให้ได้ทุก ทุกสภาวะเลย อากาศจะ เย็นจะหนาวจะร้อนจะอ้าวอะไรก็แล้วแต่ฝึกเอาไว้ จนกระทั่งเราไม่กังวลกับสิ่งแวดล้อม นิ่งๆ สบายๆ ค่อยๆประคองใจ ให้หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่งนิ่งในนิ่ง สบายสบาย ถ้าเราปิดเปลือกตาเบาๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ร่างกายให้ สบายสบาย เดี๋ยวใจจะนิ่งได้เร็ว นิ่งโล่ง โปร่งเบาสบาย ตัวจะขยายไป ตอนนี้เรา ปรับกาย กายและใจให้มันสอดคล้องกัน ให้มันเกื้อกูลกัน ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของ ร่างกายเราให้ผ่อนคลาย แต่อย่าหลับให้ผ่อนคลาย ใจแตะลงไปเบาๆค่อยๆแตะเบาๆเหมือนเราขีด ใบบัว ให้มันมีรอยขีดแต่ไม่ให้ทะลุ หรือค่อยๆวางเข็ม ลงบนผิวน้ำนะ แล้วมันลอยได้ อันนี้ก็ค่อยๆแตะใจ เบาๆสบาย ผ่อนคลาย ให้ใจใสๆหยุดนิ่งเบาๆสบาย ผ่อนคลาย แล้วก็ค่อยๆตรึกนึกถึงภาพ ดวงแก้วองค์พระ ซึ่งใหม่ๆมันก็ จะไม่ค่อยชัด คุมคุมคำคำ รัวๆลางๆก็ช่างมัน ให้เป็นรูปเป็นร่างของดวงแก้วหรือองค์พระ ซึ่งบางทีมันก็ไม่กลมเหมือนดวงแก้วหรอก อาจจะบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวก็ช่าง แต่ให้มีที่ ยึดที่เกาะของใจเราที่หยุดใจเรา ดูงั้นไปเรื่อยๆนึกไปเรื่อยๆถ้ารู้สึกตึงก็ต้องเผยอเปลือกตาขึ้นสักนิดหนึ่ง แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆค่อยๆฝึกไป ปรับไป แล้วตอนหลังใจมันก็จะค่อยๆคุ้น และจำไว้ให้ดีวันไหนเรานั่งแล้วรู้สึกประคองใจได้นิ่งเบาสบาย จำไว้ทบทวนดูว่าเราทำอย่างไรเนี่ย จึงทำได้อย่างนี้เนี่ย จำวิธีการ ว่าเออเราทำอย่างนี้แล้วก็ฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆมีเวลาว่างเป็นฝึก แต่ต้องทุกวัน ให้สม่ำเสมออย่าได้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย เนี่ยปรับทั้งการวางมือ การวางกาย เนี่ยเราปรับตอนนี้เราปรับ เพราะเราไม่ได้แข่งนั่งแข่งกับใครหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่แข่งด้วย แต่เราจะทำให้มันถูกวิธีนะถูกหลัก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราค่อยๆค่อยๆปรับนะลูกนะค่อยๆค่อยๆวางเบาๆผ่อนคลาย ถ้าเป็นองค์พระ เราก็นึกคลุมๆไปก่อน นึก ว่าตรงนี้เป็นเศียรนั่น เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียร มีเส้นพระศกเส้นผม กดเวียนเป็นทักษิณาวัตร เรียงรายอย่างมีระเบียบ หรือจะเป็นเส้นผม ของพุทธรูปที่เราคุ้นเหมือนก้นหอยอย่างนั้นก็ได้ไปก่อน เอาอย่างนั้นไปก่อนก็ได้ แล้วก็ ตั้งอยู่บน บ่าบนตัวลำตัว แล้วก็หน้าตัก ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวมือข้างซ้ายองค์พระก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้านึกอย่างนี้ไม่ออกจะนึก องค์พระองค์ไหนก็ได้ที่เราคุ้นไว้ก่อน เกศจะตูมเกศจะแหลมแบบเปลวเพลิงอะไรก็ได้ จะเป็นโลหะ เป็นอิฐหินปูนทราย ทองเหลืองทองคำเป็นเงิน รูปร่างไม่สวยงามก็ไม่เป็นไรจะอ้วนจะผอมก็ไม่เป็นไรละ ให้มีสัญลักษณ์ของพระพุทธรูป อยู่ในกลางท้อง อย่างนี้ไปก่อนนะลูกนะ แล้วก็มันฝึกมันนึกเรื่อยๆนะ นึกบ่อยๆแม้เราลืมตาเราก็นึก อยู่ในกลางท้องแล้วก็นึกไป นึกได้ทุกแห่งแม้แต่ในห้องน้ำ กำลังจะขับถ่ายแล้วก็นึกได้ไม่บาป เพราะเป็นเรื่องของธรรมชาติของร่างกายนะ ที่ของเสียมันก็ต้องออกไป แต่ใจเราก็นึก เป็นดวงเป็นองค์พระ มันจะเป็นบุญกุศลของเราได้ซ้ำ ไม่ได้เป็นบาปอย่างที่เราเข้าใจผิดกัน เราก็พยายามนึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ หรือ เริ่มต้นเรา อาจจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อน นึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ซึ่งมันนึกได้ง่ายกว่า ดวงแก้วหรือองค์พระที่เราไม่คุ้นเคย ในฐานะเราเป็นนักเรียนใหม่ จะเริ่มต้นจากตรงนั้นไปก่อนก็ได้ แต่ สิ่งที่เรานึกเป็นภาพต้อง นำมาหรือทำให้ใจเราสูงส่งบริสุทธิ์ เกลี้ยงเกลาจากบาปอกุศลธรรม นึกอย่างนั้นได้ หรือเป็นกลางๆอย่างนั้น นึกถึงของที่เรารัก เราคุ้น แต่แทนที่จะนึกที่สมองเราก็มานึกในกลางท้อง อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ พอใจมันคุ้นๆกับวิธีนึกแล้วเดี๋ยว มันจะปรับเปลี่ยนเป็นดวงเป็นองค์พระไปเอง หรือแม้เราพยายามจะทำให้ได้อย่างนี้ แต่นึกไม่ได้สักทีก็ไม่ต้องนึก นี่บางคนมีอัธยาศัยอย่างนี้ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ยิ่งนึกยิ่งมึนศีรษะ ก็ไม่ต้องไปนึก บางคนนึกไม่มึนแต่เห็นง่าย ก็ขี้สงสัย ช่างสงสัยว่าเอ๊ะ มันของจริงหรือว่าของสมมุติเอา อ่ามีปัญหาก็มีอีกแล้ว ถ้าเป็นพันนี้ก็ให้หยุดใจนิ่งเฉยๆ ทำใจว่างๆ ว่างๆ กว้างๆ กว้างด้วย ว่างเลย เบาสบาย แล้วก็อย่าไปใช้ลูกในตากดลงไปในท้องนะ ทำความรู้สึก ปัจจัยในกลางท้อง นิ่ง นุ่ม ละมุนละไม สบายเหมือนเรา นั่ง กลางแจ้ง ในตอนข้างแรมนะ เดือนมืด แต่เห็นดวงดาวบนท้องฟ้า แล้วก็นั่งเราไม่ต้องคิดอะไรสบายๆ วัตถุประสงค์ของการทำอย่างนี้ก็เพื่อต้องการให้ใจหยุดเท่านั้น ให้ใจของเราเนี่ยมันมาหยุด มันนิ่งมาอยู่ ภายในกลางกาย ซึ่งเป็นที่สิงสถิต ของพระรัตนตรัยในตัว ก็เอาใจมาอยู่ตรงนี้ก่อน หยุดนิ่งๆ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถทำกันได้ทุกคนถ้าเป็นคนปกติ ถ้าขยันสม่ำเสมอ แล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชาดังกล่าว ง่ายๆสบายๆ เดี๋ยวเราจะทำได้ อย่างที่เราคาดไม่ถึงทีเดียวว่าคนอย่างเราเนี่ย จะทำได้กับเขาเหมือนกันหรือ และมันคุ้ม ในการที่ เราจะลงทุนฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพราะเวลา ความสุข เมื่อใจหยุดนิ่งเนี่ยมันมันเกิดขึ้น มันก็จะเป็นรางวัลเป็นสิ่งที่ตอบแทน ความเพียรของเรา ความตั้งใจดี อีกประการหนึ่งมันก็ เป็นบุญใหญ่สำหรับเราทีเดียว ถ้าใจหยุดนิ่ง และแสงสว่างบังเกิดขึ้นภายใน ซึ่งมันเป็นความอัศจรรย์ที่เราไม่คาดคิดมาก่อน ว่าหลับตาแล้วมันไม่มืดมันมีความสว่างเกิดขึ้น ในตัวกระจายรอบๆมั่ง แล้วก็ เมื่อใจนิ่งหนักเข้า เดี๋ยวมันก็เป็นไปตามขั้นตอนอย่างที่บอกไปเมื่อเช้าเนี่ย เพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราควรฝึก ฝึกเอาไว้ให้ดีเลย ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาก เมื่อเราถึงจุดที่หยุดนิ่งได้สมบูรณ์ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ก็จะพลั่งพลูออกมานะ เป็นความสุขที่กว้าง ไร้ขอบเขต เป็นอิสระ และมีปริมาณแห่งความ สบายกายสบายใจ มากกว่าประสบการณ์ก่อนๆก่อนที่เราจะมานั่งฝึกใจให้หยุดนิ่ง ที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นความสุขอะ สุขจากการได้ดูของ สวยๆงามๆหรือการได้ดม กลิ่นหอมๆการได้ดื่ม อะไรต่างๆเหล่านั้นเครื่องดื่ม ที่ทำให้รู้สึกอร่อยสบายใจ หรือได้ยินได้ฟังคำเพราะๆได้รับ สัมผัสที่นุ่มนวล หรือได้ฟุ้งฝันนึกคิด หรือได้รับรางวัลอะไรต่างๆประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน ในสิ่งที่ เราได้ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งความสุขเหล่านั้นมันมี ข้อจำกัดมีขอบเขตจำกัด มันประเดี๋ยวประดาวเลย แล้วมันก็เลือนหายไป และก็ปริมาณน้อยซะด้วย ที่ทำให้เราเกิดความปลื้มความสบายกายสบายใจ บันเทิงใจเนี่ย มันแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วมันก็สลายหายไป แต่พอใจมันหยุดนิ่งแล้วเนี่ยความสุขเนี่ยมันก็ พลั่งพลูมาที่มีปริมาณ มากจนไม่อาจจะเทียบกับอะไรได้ มันเบิกบานมันแช่มชื่น มันมีชีวิตชีวาทีเดียว อีกทั้งเป็น งานที่แท้จริงของเรา ที่ จะต้องแสวงหาพระรัตนตรัย ภายในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริงของเรา คนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง พึ่งพากันได้ชั่วคราวแล้วก็ แยกย้ายแตกดับกันไป แต่ว่าพระรัตนตรัยในตัวนี้เนี่ย จะอยู่กับเราตลอดเวลาเลย เมื่อเราเป็นอันหนึ่งเดียวกับท่าน และตอนใกล้จะละโลกก็ จะเป็น ที่พึ่งที่จะทำให้ใจเราบริสุทธิ์ผ่องใส คุ้มครองเราจนบาปไม่ได้ช่อง แทรกเข้ามานะ ภาพองค์พระหรือดวงใสๆ จะปรากฏชัดใสแจ่ม ใจเราก็จะเบิกบาน และนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ มีชีวิตใหม่ในปรโลก ที่สุขสดชื่นเบิกบานอยู่ยาวนานทีเดียว เป็นความสุขที่มนุษย์ ไม่สามารถจะรู้จักได้ ยกเว้นผู้ บรรลุธรรม แล้วก็เข้าไปถึงณตรงนั้น มนุษย์ทั่วไปจะไม่มีวันรู้จัก เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นงานที่แท้จริง เป็นกรณียกิจกิจที่ควรทำและต้องทำอย่างยิ่ง ต้องฝึกทุกวันนะลูกนะฝึก แล้วก็ ทำควบคู่กับภารกิจในชีวิตประจำวัน สมมติเราทำได้จนกระทั่งเห็นดวงใส องค์พระใสๆเราจะเข้าใจคำว่าหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ เพราะเราจะดูดวง และเข้าไปในกลางดวง หรือดูองค์พระก็ต้องเข้าไปกลางองค์พระ แล้วก็ มันไปหลับอยู่ในนั้นแหละ เหมือนหลับอยู่ในแหล่งแห่งความสุข ที่ไม่มีประมาณมีความบริสุทธิ์ สดชื่นพอถึงเวลาก็ ตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่จะเห็นคือดวงกับองค์พระใสๆหรือกายภายในที่เราเข้าถึงนั้นมันจะเห็นชัด ชัดใสแจ่ม เวลาตื่นก็ดึงเอาความสุขนั้นออกมาขยายมาสู่ ชีวิตประจำวันได้ เราจะเบิกบานเราจะแช่มชื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแสวงหานี่คือ พระรัตนตรัย ต้องฝึกกันให้ได้นะลุงนะ ฝึกไปด้วยใจสบาย เบิกบาน ในทุกสถานการณ์ ทุกฤดูกาล หน้าหนาวก็ฝึกได้ หน้าฝนหน้าร้อนฝึกได้ทั้งนั้น ไม่ให้อะไรนำมาเป็นอุปสรรค ฝึกไป ให้เข้าถึงดวงธรรมองค์พระ ชัดใสแจ่ม ทั้งหลับตาและลืมตา เนี่ยปรับไปฝึกไป วางใจไปเบาๆประคองใจ ทำใจหลวมหลวม อย่าไปกดใจหรือบังคับใจ ทำหลวมหลวม อย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าไปคาดหวัง ทำหลวมหลวมสบายสบาย นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม พอเราทำถึงจุดที่มันนิ่ง จริงๆและแม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม ก็ให้รักษาความนิ่งอย่างนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น ต่อเนื่องกันไป ให้มันต่อเนื่อง เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะมีมาให้เราดูนะ ให้เรามีประสบการณ์ภายใน ลูกทุกคนได้เป็นผู้มีบุญที่สั่งสมมาดี มากพอที่จะเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราได้ ถึงดวงธรรมถึงกายภายในถึง พระรัตนตรัยในตัว เหลือแต่เราให้โอกาสกับตัวเราเนี่ย ได้ฝึกหยุดฝึกนิ่งจนใจคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายแล้วหรือยัง แล้วถ้าวันไหนเรานั่งได้ดีเนี่ย แต่พอดีมันตรงกับ วันทำงาน ให้ ยึดหลัก ทำงานภายในคือรักษา ประสบการณ์นั้นไว้ให้ดีโดยไม่ต้องไปกังวลเรื่องอะไรเลยเนี่ย เพราะกว่าจะมาถึงณตรงนี้มันไม่ใช่ง่าย อย่าไปชะล่าใจว่าเออเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ทำได้ ตอนนี้ถึงเวลาเราทำกิจอย่างอื่น ต้องไปต้องทำมาหากินเราต้องไปก่อนต้องเลิก อย่าไปชะล่าใจอย่างนั้นนะจ๊ะ เพราะเวลาเรามานั่งจริงๆเนี่ย เรามักจะติดใจในอารมณ์นั้น แทนที่จะติดใจในวิธีการ ที่เราปฏิบัติและทำให้ได้อารมณ์นั้น เราจะ คำครวญหาอารมณ์นั้นประสบการณ์นั้น จนกระทั่งความอยากได้เนี่ย มันมีมาก มากจนกระทั่ง มันตึง จิตมันก็หยาบมันก็ไม่เห็น และเข้าไปไม่ถึง เพราะนั้นเนี่ย พอถึงจุดที่ วันนี้เรานั่งได้ดีมากๆอย่าเพิ่งเลิกนะลูกนะ ให้นั่งต่อไป ฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายคอขาดบาดตายช่างมัน เพราะอารมณ์ดีๆอย่างนี้มัน ถึงจุดที่มันกำลังจะถูกส่วนแล้วเนี่ยมันได้ยาก ให้ประคองตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ แม้สิ่งที่เราได้เคยได้ยินได้ฟังมาว่า มีดวงมีกายภายในมีองค์พระคนนั้นคนนี้เห็น ก็ลืมไปเลย ลืมไปก่อนเหมือนไม่เคยได้ยิน เพื่อที่ เราจะได้ไม่ต้อง รู้ก่อนเกิด หรือคาดคะเนว่าเออเดี๋ยว อารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวไม่จะต้องไปถึงตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้น ซึ่ง ความคิดที่จะไปถึงหรืออยากได้อย่างนั้น มันจะทำให้จิตเนี่ยมันถอยไม่อยาก เพราะการที่เราถึงประสบการณ์ที่ดีๆนั้น ใจเริ่มปลอดความคิด แต่บางทีมันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มพลาก พรากจากความนึกคิดในชีวิตประจำวัน เราต้องให้โอกาส ของใจเดินทางต่อไป โดยการไม่ไปดึงเอาความคิด อะไรต่างๆเข้ามาแม้เป็นกุศลธรรม แม้เป็นความคิดดีๆก็ตาม ไม่ต้องดึงเข้ามา จงปล่อยให้ ใจมันละเอียดของมันไปเองต่อไป ให้เดินทางต่อไปด้วยตัวของตัวเอง อย่าไปสกัดกั้น การเดินทางใจด้วย ความคิด ที่ เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นความคิดที่ดี เป็นกุศลก็ตาม นี่ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนักหน่อย จะต้องศึกษาเอาไว้ มันจะทำให้เราผ่านขั้นตอนนี้ ไปได้ แล้วบางทีพอใจเริ่มละเอียดเนี่ย บางทีเหมือนมี แสงวับแวบมา จากทางโน้นทางนี้ ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังทางล่างทางบนอะไรกันแล้วแต่ อย่าไปชำเลืองดู อย่าไปใส่ใจ อย่าไปอยากรู้อยากเห็นมันมาจากไหนยังไง ให้นิ่งอยู่ณจุดเดิมนะ ที่ดีอยู่แล้ว ให้นิ่งต่อไป แล้วเดี๋ยวความสว่างมันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ เกิดขึ้นที่อื่นไม่เอา ไม่สนใจเล่นตัวสักหน่อยถ้าไม่มาตรงนี้ไม่เอา เฉยๆเป็นแสงบ้าง เป็นเสียงบ้าง บางทีเป็นเสียงเดินกุ๊กกุ๊กกักกัก เรานั่งอยู่ในห้องพระคนเดียว ซึ่งมันมักจะทำให้เราคิดว่า มีใคร มาขอส่วนบุญมึง มาเดินมึง หรือมาอนุโมทนาบุญบ้าง ตรงนี้ มันเป็นข้อสอบ ถ้าเราไม่สนใจมันก็หายไป จะแสงก็ดี จะเสียงก็ดี อะไรเกิดขึ้นก็เราก็นิ่งๆเฉยๆ นิ่งไปเรื่อยๆแม้เป็นสีที่มันเกิดขึ้น เมื่อใจนิ่ง สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ไม่ต้องมีความคิดว่าโอ้นี่คงเป็นกสิณ สีเขียว สีเหลืองสีแดงอะไรต่างๆ สีขาวที่เราเคยศึกษาได้ยินได้ฟังมา ปล่อยใจไปก่อนอย่าไปสนใจ สีก็ดีเสียงก็ดีแสงก็ดี บางทีกลิ่นเหมือนกัน แต่กลิ่น นี่สำหรับบางคนไม่ใช่เป็นทุกคน บางทีมันก็ มีกลิ่นมันได้กลิ่นไปเองนะนะ ถ้ากลิ่นเหม็นก็เข้าใจว่าคนมาขอส่งบุญเปรตมามั่งผีมามั่ง แต่กลิ่นหอมก็นึกว่าเทวดาก็มาอนุโมทนาอย่างนี้เหมือนกัน มันก็ดึงใจให้เราไปคิด จิตมันก็ถอนขึ้น เพราะนั้นจะเป็นจะกลิ่นจะเหม็นจะหอมหรือจะยังไงก็เฉยๆไม่ต้องไปสนใจมันเฉยๆนิ่งอย่างเดียวหยุดก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งไปเรื่อยๆสบายๆทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น เกิดมีภาพมาให้ดูเนี่ยเป็นภาพภายใน แต่ไม่ใช่ ดวงแก้วหรือองค์พระ เป็นภาพคนมั่งสัตว์มั่งสิ่งของมั่งเหตุการณ์เรื่องราวอะไรต่าง ก็ดูเฉยๆ โดยปราศจากความคิด แล้วไม่ต้องไปติดใจกับภาพอะไรทั้งสิ้นนะ ดูด้วยใจที่ไร้อารมณ์ ดูไปอย่างนั้นๆ โดยไม่มีความคิดนิ่งๆ เพราะตอนนี้เรากำลังฝึกหยุดฝึกนิ่ง เรากำลังฝึกตรงนี้อยู่ อย่าเพิ่งไป advance กันข้าวข้ามกันไปนู่น ฝึกหยุดกันนิ่ง พอตอนนี้อะไรเกิดขึ้นเราแยกไม่ออกว่ามันจริงหรือมันแท้ จริงหรือเท็จ เท็จหรือแท้งั้นเราแยกไม่ออก เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่งไปสนใจให้นิ่งเฉยๆ ตัวจะโยกจะโคลง จะลอยอะไร เหมือนจะเหาะจะลอยได้ ก็ปล่อยมันไปอย่าไปสนใจมัน ให้นิ่งเฉยๆสบายๆ ทำอย่างนี้ แค่นี้เท่านั้น ง่ายๆสบายๆ เพราะฉะนั้นในทุกๆประสบการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็นิ่งอย่างเดียว เฉยๆ สบายๆ อย่างนี้ ตัวจะยืดจะย่อจะยุบ จะใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ ก็ยังเฉยๆ หยุดนิ่งอย่างเดียว สบายๆ ให้ทำกันอย่างนี้ ลองฝึกกันดู ปรับ กายปรับใจของเรากันทุกๆคน